อ่าสวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนอ่าแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะอันนี้ประชาสัมพันธ์เนาะสำหรับคนที่อ่าจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะคือตอนนี้เราปิดรับสมัครนักเรียนรุ่นเก้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็อ่าส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะเพื่ออ่ารับแผนแผนการเทรดอ่าทองคำเนาะทั้งอ่าทองคำแล้วก็บิตคอยน์ของอาจารย์พีทอาจารย์พีทจะส่งแผนเข้ามาในในในกลุ่มวันละครั้งเนาะแล้วก็ส่วนผมจะส่งแผนทองคำเข้าไปในไลน์กลุ่ม คนเปิดพอร์ตก็คือแผนช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นเนาะใครสนใจก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตได้ตามลิงก์ใต้ใต้โพสต์ใต้ใต้คลิปอันนี้เนาะอันนี้เป็นช่องทางในช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ ก็คลิกลิงก์เข้ามาใต้ตรงนี้เนาะอ่านี่ปุ๊บ อ่าแล้วก็อ่าเข้าไปที่ตรงนี้เนาะคลิกอ่าเปิดพอร์ตอ่ากับผมเนาะตรงนี้ผ่านผ่านช่องทาง YouTube อ่าแล้วก็เลือกลงทะเบียนตรงนี้เนาะ อ่าใครที่ยังไม่มีพอร์ตของ XM ก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยก็ใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อยจนได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยตรงนี้เนาะก็แจ้งแจ้งเข้ามาใน ไลน์ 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 ไอ ดี ผมเนาะอ่าตรงนี้ A B A E ตรงนี้เนาะ B A E W A N G แล้วก็ B A N K อ่าอ่ะส่งเข้ามาคือ add add ไลน์ผมเข้ามาแล้วก็อ่าบอกว่าเปิดพอร์ตแล้วแล้วก็อ่าจะขอเข้าในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะอ่าผมก็จะให้แอดมินตรวจสอบนิดนึงว่าเออทำ อ่าถูกต้องอะไรหรือเปล่าเนาะแล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยผมจะแชร์แผนให้อ่าวันวันละแค่หนึ่งครั้งเนาะแต่ว่าถ้าใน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 ไลน์กลุ่มทั้งกลุ่มนักเรียนกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็อ่าเราจะได้แผนทั้งช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นในการประชุมแผนซึ่งอ่ากลุ่มนักเรียนก็จะมีทั้งแผนของทองคำ เซ็ต ห้าสิบ Futures แล้วก็หุ้นวันละห้าตัวเนาะส่วนในในกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็จะได้ตัวแผนของ Real Time เนาะของตัวทองคำให้ในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตให้วันวันละครั้งเดียวแต่ว่าเป็นแผนที่ delay เนาะ ใครสนใจก็สามารถที่จะ ทักไลน์ผมได้โอเคเปิดพอร์ตตามนี้เลยเนาะตามตามที่แจ้งไปโอเคครับ
โอเคสวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะ มาดูแผนทองคำสำหรับกลางวันวันนี้เนาะโอ้โหนี้ <coughs> วันนี้ตื่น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 สายเนาะตื่นมาตอนเช้าเสร็จผมนอนต่อแล้วก็เอ่อตื่นมาอีกทีประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วเมื่อกี้ประมาณสิบโมงสิบโมงสี่สิบเนาะโอ้โหตลาดแม่งวายหมดแล้วตลาดยิ่งโดยโดยเฉพาะตลาด TFEX นะเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์แชร์แผน TFEX ให้ดูนิดนึง พอดีเมื่อวานเมื่อวานมีการประกาศงบของตัวเดลต้าเนาะงบของตัวเดลต้าออกมาวันนี้เห็นไหมตัวเดลต้าออกมาเนี่ยโอ้โหดูดิติดลบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันงบงบเขาออกมาดีนะแต่ว่าเหมือนเหมือนดีไม่ไม่ได้ไม่ได้ตามตามการคาดการณ์ของ ของนักวิเคราะห์อะไรประมาณนั้นแหละแล้วแต่ว่าวันนี้เปิดมาดูดิ เปิดมาที่ high เลยนะตรงนี้นะแปดสิบสองบาทห้าสิบนะเดลต้าก่อนที่จะโดนกดกดลงมาตอนนี้คือโหลงมาที่ low low one เนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบแปดบาทเนาะแล้วก็ทำ high วันนี้วันนี้ future ก็คือทำ high วันนี้วันนี้วันนี้ตัวปตทเนี่ย outperform เนาะเออตัวตัวน้ำมันเนี่ย outperform เมื่อวานมีทำแผนของ เอส พี อาร์ ซี ไว้เนาะโอ้โหนั่นก็วิ่งขึ้นไปเรียบร้อย ตัว เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบสี่ ตัว future เนาะวันนี้ก็คือเปิดเปิดตรงแถวแถวตรงนี้เนาะแปดอ่าไหนแปดสี่หนึ่งจุดหกเนาะเปิด แปดสี่หนึ่งจุดหก ซึ่งซึ่งเป็นโซนแนวต้านที่ให้ไว้วันนี้พอดีเนาะแล้วก็มองเป็นโซน short โซน short จริงๆก็คือ แปดสี่สองจุดห้า โดยประมาณเนาะอ่าอ่าไปดูกราฟนิดนึงของตัว future ตรงนี้เนาะก็คือแผนที่ทำไว้ให้เมื่อวานก็คือตรงนี้วันที่ สิบหก เนาะอ่าของวันนี้ ก็คือมองว่าถ้าราคาเปิดกระโดดขึ้นมาวันนี้วันนี้ตื่นสายแน่แต่นี่ถ้าถ้าไม่ตื่นสายนะผมได้ผมว่าผมได้แน่นอนนะ short ตรงนี้นะจังหวะ short ตรงนี้นะว่า trend trend ใหญ่มันยังเป็นเทรนขาลงเนาะอ่าแล้วก็เออคือตรงตรงเนี้ยมันมันเล่นมันเล่นมันเล่น short มันเล่น short ได้เนื่องจากมันใกล้ๆมันเป็นเป็นโซนใกล้ๆแนวต้านตรงนี้เนาะเป็นโซนใกล้ๆแนวต้านตรงแนว gap แนว gap ข้างล่างนี้แล้วก็ range ที่ให้ไว้เมื่อวานก็คือ มองว่าอยู่ในโซนตรงนี้อ่ะกับโซนตรงนี้เดี๋ยวประมาณนี้ประมาณนี้เออที่ให้ไว้ แล้วก็เมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยก็คือราคาปิดอยู่แถวแถวโซนโซนล่างแล้วก็จังหวะเล่นเป็น oversold ของ time frame ห้านาทีพอดีตรงนี้เนาะแล้วตอนนี้วันนี้ก็เลยเปิดเป็นเป็นนัยยะของการเปิดกระโดดข้ามขึ้นมาปึ้งอ่ะตอนนี้ถามว่ามองมองยังไงต่อก็มองว่าเดี๋ยวจะลงของ time frame สิบห้า นาทีนะมองว่าจะลงของ time frame สิบห้า นาทีคือ high เนี่ยถ้าเราถ้าเราวัดวัดเป้าหรือ target ในการขึ้นของ time frame ห้า นาทีที่เป็นต้นรอบของเขาคือตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้เป้าหมายในการขึ้นที่เป็นแนวรับแนวต้านแข็งๆก็คือประมาณสัก แปดสอง แปดสี่สองจุดสี่โดยประมาณก็คือโซนข้างบนตรงนี้แหละ แล้วตรงนี้เป็นโซนที่สามารถที่จะเล่น short ได้ เดี๋ยวแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม้เดียวแล้วก็ตุ้มลงไปเลยนะ อาจจะต้องทยอยทยอย แล้วก็ range range ในแต่ละวันเนี่ยโหเล่นกัน ห้า จุด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนับจาก swing high ไป swing low เนี่ยห้าจุดตรงนี้เนี่ยโอ้โหผมว่าตึงมือแล้วอะเออตึงมือแล้ว วันนี้ก็เอ่อใครพอใจกำไรเนี่ยจาก swing high ตรงนี้นะอ่ะมา swing low ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ฮะตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง จุดเนี่ยถ้าลงมาลงลงมาได้อีกหน่อยหนึ่งอาจจะลงมาถึงแนว gap แนว gap หัว พี พี ซ้ายตรงนี้ก็ได้ประมาณสัก แปดห้า แปด แปด สาม เจ็ด แปด สาม เจ็ด แปด สาม แปด อะไรแถวๆนี้เนาะแล้วก็ให้เช็ค loop ของ time frame สิบห้า นาที ถ้า สิบห้า นาทีเนี่ยอย่างนี้นะ วิธีการเล่นตอนนี้ก็คือเราสามารถที่จะคือเด้งเด้งจะเด้งจะเด้ง short ก็ได้ แต่ว่าเด้ง short ตอนนี้คือถ้าเราดูเราดูจากโอ้โหขาตรงนี้นะ เรายังไม่เห็น divergence ของชุดตรงนี้ แล้วตรงนี้ถ้ามันลงมาแล้วก็ไม่หลุด low ตรงนี้มันจะเป็นสัญญาณของ hidden bull ตรงนี้เนาะตรงนี้ hidden bull ของ ห้า นาทีเพื่ออะไรเพื่อขึ้นต่อไปหา แปด แปดเท่าไหร่ target target ในโซนบนหรือ หรือขึ้นไปหา high เดิมโดยประมาณอ่ะนี่แล้วก็ใน time frame สิบห้า นาทีนะตอนนี้นะ time frame สิบห้า นาทีเนี่ยเราเห็นว่าอะไร เราเห็นว่าตอนนี้ราคาขึ้น ขึ้นมาจนอะไร ขึ้นมาจนรอบ อาร์ เอส ไอ overbought ตรงนี้เนาะ เมื่อเช้า เนี่ยขึ้นมาเป็น อาร์ เอส ไอ overbought เห็นสัญญาณอะไร เห็นสัญญาณของ hidden เนาะ นี่สัญญาณของ hidden เนาะ นี่สัญญาณของ hidden เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ไม่ overbought อาร์ เอส ไอ overbought ไม่ผ่าน high ของ สิบห้า นาที ยังไง ยังไงจะต้องมีการย่ออะไรฮะ ย่อของ time frame สิบห้า นาที oversold หนึ่งเที่ยว เนื่องจากว่าใน loop ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นการย่อของ สิบห้า นาทีเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีมีการย่อของ time frame สิบห้า นาทีเนี่ย ก็มองไปสักประมาณเท่าไหร่ เอ่อ ห้าถึงห้าถึงเจ็ดจุดอะโดยประมาณอะถ้าถ้าของ สิบห้า นาทีนะ ถ้า สามสิบ นาทีก็ประมาณแปดถึงสิบ แปดถึงสิบ จุด แต่ว่าถ้าของ ห้า นาทีผมมอง เอ้ยของของ สิบห้า นาทีผมมองแถวๆสัก ห้าถึงเจ็ด จุดนะ โดยประมาณ เนี่ยจาก swing high เนี่ยลงมาย่อแถวๆห้าถึงเจ็ด จุด ก็นับไปประมาณ เจ็ด จุดอ่ะ ก็เดี๋ยวหาจังหวะ L L ขึ้นไปแล้วกัน ประมาณนี้เนาะ ตัวตัว TFEX แล้วก็วันนี้ sentiment ตลาดก็ถือว่า ถือว่าไม่ค่อยไม่ถือว่าจริงๆบ้านเพื่อนบ้านนี่คือสดใสเลยนะเพื่อนเพื่อนสดใสเลยนะ แต่ว่าบ้านเราวันนี้มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ วันนี้ตัวอ่า most ไอตัวโอ้โห top top value ก็คือตัวปตทเดลต้าเนาะแล้วก็ เน็ต นี่เพิ่งเข้า ไอ พี โอ มาเมื่อวานเนี่ยวันนี้บวกมาอีกรวมกันสองรวมกันเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์กว่าเลยนะอ่ามีกลุ่มแบงก์วันนี้ก็มา on มายูโรเมื่อวานก็โดนกดและกดเละเทะเลยเนาะยูโรอ่าเนี่ยบ้านปูผมมาแล้วเนาะเนี่ยมีตัวเดียวโดดๆเลยในพอร์ตอ่ามีอะไรอีกอ่ามีมี ไอ พี โอ สองตัวอ่าเมื่อวาน เอส พี อาร์ ซี แผนที่ทำไว้คือนี่ตรงนี้เนาะเนี่ยบวกขึ้นมาให้ละอ่ามี Top Gainer วันนี้เออเวลาเล่นตัว Top Gainer อยากให้สังเกตตัว Bid Offer ด้วยเนาะเพราะว่าถ้า Bid Offer น้อยๆเนี่ยเวลาคนที่พอร์ตใหญ่ๆเนี่ยเขาออกของไม่ทันอยู่แล้วเขาเขาก็พยายามคือเนี่ยถ้าแบบหลักแสนเนี่ยอย่าง เน็ต แบบเนี้ยโอเคเนี่ย Bid Offer แบบเนี้ย support พร้อมเล่นได้อ่า ที จี Pro เนี่ยหุ้นหลักสตางค์เนาะเออมีมีมีตัวมีตัวหุ้นหลักสตางค์อยู่อีกตัวหนึ่งเมื่อวานที่ทำการบ้านไว้เนาะนี่อ่านี่เนี่ยเหมือนเหมือนกำลังเก็บของอ่ะ <laughs> เหมือนกำลังเก็บของอ่ะก็ดูแล้วกันดูแล้วกันอ่ะก็ตัว TFEX ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอรอลุ้นของ time frame สิบห้า นาที รอลงมาย่อ oversold เนี่ยผมตั้ง alert แค่นี้ไว้พอ แล้วก็ค่อยมาดูตอนตอนหน้างานอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจจะดูเช็ค loop ของ ห้า นาที ถ้า ห้า นาทีอาจจะมีการเด้ง rebound ขึ้นมา ถ้าเป็นการเด้ง rebound ไม่ผ่าน high เดี๋ยวจะมีการย่อลงมาเพื่อลงของ time frame สิบห้า นาทีอีกหนึ่งเที่ยวโดยประมาณ โอเค TFEX ประมาณนี้เนาะ ส่วนทองคำทองคำเมื่อวานเนี่ยแผนรอบเช้าเมื่อวาน โอ้โหแม่งโคตร โคตรสุดตีนเลยก็คือเมื่อเช้าก็คือเราก็ buy กันมาตั้งแต่โซนตรงนี้แล้วเนาะจริงๆ buy มาตั้งแต่เมื่อคืนของวันก่อนน่ะแล้วก็จังหวะที่มันขึ้นมาฟืดเนี่ยแล้วก็จังหวะย่อยก low ตรงนี้เนาะใน time frame ย่อย ก็มองเป็นเป็นโซนที่เราสามารถที่จะเล่นเล่น buy ขึ้นไปได้ แล้วก็จุดหมุนของราคาเมื่อวานก็คือบอกไว้แล้วตรงนี้เนาะประมาณสัก หนึ่งเก้าเก้าสอง ราคาก็สามารถเบรก หนึ่งเก้าเก้าสองจุดเก้า ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปได้ปื๊ด ขึ้นไปจนจนตอนประมาณสักเกือบเกือบสองทุ่มเนาะราคาก็ขึ้นมาขึ้นมาถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่เป็นแนวต้านที่ให้ไว้ ประกอบกับแผนของเมื่อคืนเมื่อคืนเนาะที่เราไลฟ์กันเมื่อคืนก็คือตรงนี้ อ่าเราไลฟ์กันตรงนี้ มองว่าแนวต้านเราจะให้เป็นสองโซนสองโซนหมายถึงอะไร เราจะแบ่งคือถ้าเราเราเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยมันชนปุ๊บหนึ่งเก้าเก้าเก้า เห็นไหมมันมีการย่อลงมานิดนึง แต่การย่อลงมาเนี่ยปื๊ดเห็นไหมมันก็ไปต่อเห็นไหมไปต่อคือมอง target เมื่อวานเนี่ยมองไว้สามโซนคือหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าเก้า สอง สองศูนย์ศูนย์สอง และโซนที่สามคือโซนสุดท้ายคือ สองศูนย์ศูนย์หกจุดห้า ซึ่ง สองศูนย์ศูนย์หกจุดห้า เป็นแนวต้านของ time frame สามสิบ นาทีของชุดตรงนี้ เพราะนั้นไอ้โซนตรงนี้เนี่ยยังไงยังไงเราอะไรฮะเรา short ได้มันเป็นโซน สองสองหกจุดแปด เพราะนั้นแผนวันนี้เนี่ยต่อเนื่องจากเมื่อคืนเลย แผนวันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อคืนเลยอ่ะไปดูกันคือเมื่อวานโอเคเราก็อ่าถ้าคนเล่นเล่นเล่นเมื่อคืนเนาะก็คืออ่า buy เราก็ปิด ที พี กันแถวๆโซนตรงนี้โซนตรงนี้โดยประมาณ แล้วก็เราก็ short กันในโซนตรงนี้หรือ sell กันในโซนตรงนี้เพื่อลงมาหาโซนข้างล่าง ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไอเดียต่อไปเป็นยังไงเนาะไปดูข่าววันนี้ก่อน ข่าววันนี้มีมีข่าวอะไรบ้างเนาะที่มีนัยสำคัญ อ่ามีผลต่อตลาด วันนี้ตลาดจีนหยุดวันสุดท้ายนะแล้วอาทิตย์หน้าก็จะกลับมา เซิร์งกันใหม่ <laughs> หยุดแม่งอาทิตย์หนึ่งนะตรุษจีน ข่าววันนี้ มันจะมีชนาเบลเนาะออกมาพูดมามี speech จากชนาเบลออกมาพูดตอน บ่ายสามสี่สิบห้าคิดว่าไม่น่าไม่น่ามีอะไรมาก รอบค่ำเนี่ยที่จะเป็นที่เป็นข่าวสามดาวของฝั่งอเมริกานะก็คือดัชนีภาคราคาผู้ผลิต เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานตัวเลขตัวเลขที่มีอะไรนะข่าวที่ประกาศออกมาสาม สาม สี่ สาม สี่ข่าวเนี่ย ไอการคาดการณ์การคาดการณ์เนี่ยโอ้โหมันมันบ่งบอกถึงการว่าทองคำเนี่ยจะจะพุ่งนะทั้งหมดนะตามที่คุยกันเมื่อคืนเลยอ่าก็อ่า อันเนี้ยดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยถ้าออกมาดีแบบนี้นะนี่เนี่ยเนี่ยนี่เขาตั้งราคาตั้งเขาตั้งแนวไว้เนี่ยแบบนี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกมันกดดันราคาทองคำนะเนื่องจากว่าราคาผู้ผลิตเป็นภาคของ real sector ถ้ามันดีนะดีนะมันจะเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่คือเศรษฐกิจเนี่ยมันจะขับเคลื่อนไปในทางที่ที่ดีเป็นเป็นทิศทางที่บวกมันจะกดดันทองคำและตัวเลขที่ที่คาดการณ์ออกมาเห็นไหมเดิมเนี่ยมันติดลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้เขาคาดการณ์ว่าบวก ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้าตัวเลขออกมาอยู่ตรงนี้หรือมากกว่าตรงนี้โอ้โหแม่งทองลงเลยนะเออทองจะพักฐานอีกรอบหนึ่งอ่า อ่าหลังเที่ยงคืนมีไหมน่าจะไม่มีแล้วนะหลังเที่ยงคืนก็ข่าววันนี้สำคัญก็มีมีแค่ข่าวเดียวเนาะหลังเที่ยงคืนก็ไม่มี speech จากใครอีกเนี่ยนางดาลี่กรรมการนโยบายการเงินเป็นเป็นกรรมการเฟดเหมือนกันเนาะเออไม่รู้เหมือนกัน อ่ะไปดู ข้อมูลในเชิงกราฟกันเลยแล้วกัน วันนี้วันนี้ไม่น่าไม่น่ายากนะเพราะมันกราฟมันเป็นกราฟต่อเนื่องจากจากเมื่อเมื่อวันตอนเย็นที่เราคุยกันอ่ะไปดูในภาพของ time frame time frame ใหญ่ก่อนในภาพของ time frame week ตอนนี้เนี่ยราคาคือลงมาใกล้ๆจะ oversold นะของ time frame week แต่คิดว่ายังไงก็จะเป็นการย่อยก low ยก low เพื่ออะไรเพื่อขึ้นต่อนะ ยก low เพื่อขึ้นต่ออ่าแล้วก็ target ในการย่อชุดนี้ก็มองจริงๆ ก็คือแถวๆสักหนึ่งเก้าเจ็ดห้าแถวๆนั้นเนาะอ่าตอนนี้ก็คือลงมาทำ low ไว้ที่ สิบเก้า เท่าไหร่ หนึ่งเก้าแปดสาม หนึ่งเก้าแปดสี่ โดยประมาณ ก็อีกแค่นิดเดียวอ่ะอีกแค่ประมาณ สิบ เหรียญเนาะแล้วก็ตอนนี้คือราคาดีดกลับขึ้นไปแล้ว แต่ว่าไอ้ไอ้ตอนนี้เราเล่นเราเล่นจังหวะเด้ง rebound ของชุดสุดซอยขึ้นมาเนาะอ่าในในภาพในภาพของ time frame day ใน day เนี่ยตอนนี้เนี่ยเห็นไหมเริ่มกลับหัวกลับทิศขึ้นมาแล้ว แต่แต่ดูจากรูปแบบแท่งเทียนแล้วเนี่ยมันไม่น่า ไม่น่าจะเกิดการกลับตัวของแท่งเทียนขึ้นมาได้ คิดว่าน่าจะเป็นแค่การเด้ง rebound เพื่อเพื่อลงต่อนะ คิดว่าเป็นแค่การเด้ง rebound เพื่อลงต่อ ดูจากไหน ดูจากว่าแท่งแดงยาวตรงนี้ นี่นี่แท่งแดงยาวตรงนี้ ตรงนี้มันมีแท่ง hammer ขึ้นมา มีแท่ง hammer ไอเนี้ยเป็นแท่งแดงยาวซ้ายมือ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะกลับตัวขึ้นไปได้มันต้องเบรกอะไรฮะ นี่เบรกหัว day หนึ่ง สองศูนย์สามสองโดยประมาณ แล้วดูดิ อีกประมาณ สามสิบ เหรียญ แล้วอีกถ้าขึ้นไป สามสิบ เหรียญนี่เผลอๆนั่งเจอ hidden พอดีตรงนี้ มีโอกาสที่มันจะอะไรลงต่อทันที ดังนั้นตอนนี้เนี่ยยังไม่กลับตัวของ time frame day นะ หรือ ถือจะจะให้ดีก็ต้องรอให้มันยืนเส้นส้มตรงนี้ให้ได้ก่อนเพื่อจะยิงกลับขึ้นไป เพราะว่าเทรนในภาพของ time frame day ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะเสียทรง เพราะว่าความชันของราคามันเริ่มเสียหายอ่าเริ่มที่จะโค้งโค้งลงเห็นไหมความชันความชันของราคาเนี่ยมันเริ่มที่จะไม่ทำ high ใหม่ แล้วเริ่มที่จะโค้งลงแล้ว เริ่มที่จะโค้งลงแล้วนั้น อ่ามันจะมีแต่ว่ายังยังยังอยู่ในเทรนของฝั่งขาขึ้นเนาะเพราะยังไม่มีการตัดกันของเส้น อี เอ็ม เอ เลยอ่ะในภาพ day ก็คือมองว่าทั้งหมดเนี่ยคือการขึ้นเป็นเป็นอะไรฮะเป็น A ใน week เนี่ยคือขึ้นเป็น A of none ชุดที่ สอง ในภาพของ week แล้วก็ในการขึ้นของ day เรามองว่าอันนี้คือ A วงเล็บอันนี้คือ B วงเล็บอันนี้คือการขึ้นเป็น C วงเล็บ โดยที่ไอเดียที่มองไว้คือการขึ้นเป็น หนึ่ง ย่อ สอง อันนี้คือ สาม สาม ที่ไม่ใช่ขึ้นขยายนะ แต่เนี่ยเรากำลังเจอการเก็บของขนาดใหญ่ในโซนตรงนี้ เพื่ออะไรเพื่อเล่นขา สี่ แล้วก็อะไรฮะแล้วก็ขึ้นต่อเป็นขา ห้า นะในในใน cycle ถัดไปโดยประมาณประมาณนี้อันนี้เราก็drop มาดูในท่อนย่อยของชุดตรงนี้แหละท่อนย่อยของในชุดตรงนี้ ใน time frame สี่ ชั่วโมง ใน time frame สี่ ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยโอ้โหราคาขึ้นมาจนอะไรฮะจน overbought เมื่อคืนเออเมื่อคืนอ่ะขึ้นมาจน overbought แล้วก็เรามองที่เส้นอะไร เรามองที่เส้นฟ้า ถ้าเส้นฟ้ามันไม่สามารถยืนบนเส้นฟ้าได้ ตอนนี้สัญญาณเนี่ยมันเริ่มที่จะเห็นเป็น hidden แล้วนะ ถ้ามันไต่ไต่ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงนี้เนี่ยไอไอ อาร์ เอส ไอ เองใน Fund Flow เองเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวยังไงปุ๊บมันก็จะโดนอะไรฮะแม่งโดนตบไส้แตกอยู่ดีลงมาข้างล่าง ก็ คิดว่าน่าจะลงคิดว่าน่าจะลงลงต่อมาหาโซนมาหาคืออาจจะไม่ทำ new low ก่อน อาจจะย่อแล้วก็ยก low ของ time frame ย่อยแล้วก็ขึ้นต่อไปประมาณนี้ แล้วก็ไปหาหัว พี พี ตรงนี้ปึ๊กแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ค่อยมุดหัวลงต่อใน time frame day โดยประมาณอ่ะไอเดียในภาพนี้ประมาณนี้ แล้วก็อ่าเหมือนเหมือนกับชุดนี้มันลงมาจะเป็น channel ด้วยนะเออเพราะนั้นมองว่าอาจเผลอๆไอ้ชุดลงตรงนี้อาจจะเป็นเทรนด์ของ non standard ก็ได้เนาะอ่าในภาพ สี่ ชั่วโมงประมาณนี้ แล้วก็ในใน ไอชุดตรงนี้เนี่ยการการเด้ง rebound การอะไรนะเขาเรียกว่าหัวขาลงของ time frame สี่ ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยก็คือเนี่ยเป้าไกลๆเลยก็คือที่เท่าไหร่ฮะอ่าสองเอ็ดจุดแปดประมาณหนึ่งเก้าหกเจ็ดโดยประมาณ ตอนนี้ก็คืออยู่ในชุดก้ำกึ่งก้ำกึ่งของราคาเนี่ยราคาอยู่เนี่ยอยู่ในโซนตรงนี้เห็นไหมที่มันเป็นแนวต้านทาง ทางทางเขาเรียกว่า ในจิตวิทยาเนาะเป็นแนวต้าน ว่ามันขึ้นมาทดสอบที่ low เดิมอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยก็ประมาณ สองศูนย์ศูนย์สี่จุดแปด จนถึง สองศูนย์หนึ่งสอง โดยประมาณอ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ time frame one hour เพื่อเพื่อจะหา trade setup ตอนนี้เนาะตอนนี้ สี่ ชั่วโมงเป็นไร สี่ ชั่วโมงเป็นเทรนขาลง เพราะฉะนั้นเออ day เนี่ย sideway สี่ ชั่วโมงคือ ขาลง one hour แน่นอนแม่งขาลง อ่า one hour one hour เนี่ยกำลังจะเป็นคืออ่ะเนี่ย one hour เนี่ยมันเริ่มที่จะอะไรเริ่มที่จะหักหัวขึ้น แต่ยังเป็นเทรนขาลงในภาพใหญ่ถูกไหมในในในภาพใหญ่ของ สี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตรงนี้มองว่าเป็นแค่การเด้ง rebound เพื่อลงเพื่อลงต่อนะอ่าเป้าหมายถัดไปเรามองที่อะไรฮะเรามองที่ key bearish ของแท่งแดงยาวชุดนี้ที่เกิดการทิ้งตัวอย่างรุนแรงเนาะนี่ตอนนี้คือยืนอยู่แถวแถวโซนโซนล่างตรงนี้เนาะอ่ะ key bearish คือเท่าไหร่สองศูนย์หนึ่งหกอ่ะสองศูนย์หนึ่งหกเอ low ตรงนี้เป็นไรสองศูนย์หนึ่งสองอ่าโอเค เป็นเราเราเราหาแนวไว้ก่อนอ่ะพอหาแนวได้ปุ๊บอ่ะเรามาดูโซนล่างตึ๊ก อ่ะกราฟตอนนี้เป็นไงกราฟตอนนี้เป็นไง นี่กราฟตอนนี้คือ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยไอ้สุดซอยอยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เกิดอะไรฮะเกิด bullish divergence เห็นไหมตรงนี้เนาะเกิด bullish divergence เกิดการ break out ย่อลงมา หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ขึ้นไปต่อ เป้าหมายเป้าหมายในการขึ้นของ ของตรงตรงนี้เนี่ยเราเห็นเราเห็นเราเราสังเกตเห็นอะไรอีกตอนนี้ เราสังเกตเห็นการขึ้นมารอบนี้มันเล่นจนอะไรฮะมันเล่นจน อาร์ เอส ไอ overbought เห็นไหม นี่ อาร์ เอส ไอ overbought เมื่อคืน สัญญาณคือแม่งชัดมาก สัญญาณคือแม่งชัดมาก ชัดมาก คืออะไรคือ hidden bear เพราะฉะนั้นตรงนี้คือมองลง มองลงไว้ก่อน มองลงไว้ก่อน มองลงไปหาไหน มองลงไปหาแนว volume เนี่ยแนวหัว พี พี หรือแนวโซน volume ตรงนี้แหละ คิดว่าน่าจะลงมาหาแถวแถวโซนนี้ แถวแถวสักหนึ่งเก้าเก้า something หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าสาม อะไรประมาณนั้น something เนาะ ประมาณนั้น ก็ ดูแนว อ่าหัวหัวของหัว overbought ล่าสุดอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นี่ overbought ล่าสุดอยู่ตรงนี้ อ่ะ ลงลงนี่ลงนี่เห็นไหมเด้งไปนี่อ่ะเด้งไปนี่แล้วก็หลุดเลยไม่มีการ break high เพราะนั้นตรงนี้คือเออหัวขาขึ้นขึ้นมาทดสอบขึ้นมาทดสอบตรงไหนนี่ขึ้นมาทดสอบนี่ขึ้นมาทดสอบตรงนี้นี่ตรงนี้เนาะขึ้นมาทดสอบตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือหัวขาลงที่หัวขาลงของชุด bear di นี่เห็นไหมหัวขาลง bear di และนี่คือชุดหัวขาลงของการฟอร์มกรอบตรงนี้เนาะอ่ะโอเควัดเป้าสองอันนี้แหละ ปึ๊บ นี่ เจออะไรฮะเจอสุดซอย <laughs> เจอสุดซอยของชุดนี้นี่นี่เจอสุดซอยของชุดนี้เพราะนั้นเกิดการเด้ง rebound แล้วก็เด้ง rebound ไปใน ไปแนวหนึ่ง สอง หนึ่งช่วง Fibo ของเขานี่พอดีเลยสุดซอยไปหา สองหกเอ็ดจุดแปดนั่นแหละแม่งแนวต้านอยู่นี่นี่แนวต้านอยู่นี่เนี่ยชนเมื่อวานพอดีเลยเออเมื่อวานก็บอกแล้วใครติดตรงแถวโซนสองศูนย์ศูนย์แปดก็อาจจะหลุดนะเออ นี่แล้วก็ชุดนี้ อ่าชุดนี้ โอ้โหก็เนี่ย สองเอ็ดจุดแปด หนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี่ยอยู่อยู่ใกล้ๆเคียงกันแถวๆโซนนี้อยู่ดีเนาะดังนั้นโอ้โหแผนก็คือเด้ง sell กันในโซนตรงนี้แหละเพื่อลงมาหาโซนล่าง อ่า เอิร์ธอันนี้ออกก่อน อ่าแหมเป็นโซน cluster กันพอดีเลยนะ อ่า อันนี้อันนี้นี่ฝั่งลงอ่ะเดี๋ยวฝั่งลงเดี๋ยวผมขอ ขอตัวเลขแบบ exactly เนาะ high swing high อยู่ที่ สองศูนย์สี่สี่จุดห้าหก นี่ swing low อยู่ที่ สองศูนย์สามศูนย์จุดห้าเก้า โอเคอ่ะ เป๊ะเลยเห็นไหม อ่า แนวเขาเรียกแนวแนว rebound ของเมื่อคืนคือตรงนี้ของ time frame หนึ่งชั่วโมงเห็นไหม แน่ สองหกจุดแปด พอดีเลยอ่ะ exactly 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 หนึ่งเก้าเก้าสามจุดสามเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าสามจุดสามเจ็ดนะ low หนึ่งเก้าแปดสี่จุดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดสี่จุดสองหนึ่งโอเคนี่ เห็นไหมได้แนวแล้วปึ๊บ อ่ะทำเป็นโซนสีสีน้ำเงิน นี่ เห็นไหมชนปั๊บแม่งล่วงทันทีเลยเนี่ยสองหก สองหกจุดแปดของบูไดหนึ่งเอ่อบูไดหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมองย่อมองย่อก่อนมองย่อก่อน จุดหมุนตอนนี้เห็นเห็นจุดหมุนหรือยังจุดหมุนของราคาคือแม่งหลุดตรงเนี้ยเนี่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 ยหลุดตรงเนี้ยเนี่ย หลุดตรงเนี้ยคือลง นี่หลุดตรงนี้คือลง ส่วนแนวต้านที่เราจะเล่นเป็นชุด sell zone sell zone อยู่ไหนนี่ sell zone ก็คือข้างบนนี้แหละ อ่าเรามองหาจุด stop ก่อนอ่ะเราไปดู time frame สามสิบนาทีนิดนึงใน time frame สามสิบนาทีเมื่อวานอ่ะที่ที่ที่มองมองเขาเรียกว่ามองแนวอะไร มองแนวต้านไว้ตรงนี้นี่ไอ้มองหัวขาขึ้นก็คือตรงนี้ นี่ชุดนี้ชุดนี้หัวขาขึ้นอยู่ชุดนี้วัดหัวขาขึ้นชุดนี้ขึ้นไป อ่าตึงนี่ สีแดงเป็นไรน่า เป็นไรเป็นแนวเป็นแนวสอง สองเอ็ดจุดแปดของเขาพอดีแล้วเป็นมองเป็นแนวต้านวันนี้วันนี้ใช้ตรงนี้แหละวันนี้ใช้ตรงนี้แหละ ของสามสิบนาทีนี้แหละ ยืนตรงนี้ไม่ได้ยืนตรงนี้ไม่ได้สองศูนย์เดี๋ยวขอเลขตัวเลข exactly ด้วยนะเดี๋ยวขอดูสิบห้านาทีนิดนึง ขอดูสิบห้านาที สิบห้านาทีอ่ะยังเป็นการย่อยกโลอยู่นะ ยังเป็นการย่อยกโลอยู่ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปหาข้างบนได้อยู่นะเนี่ยยังขึ้นไปหาข้างบนอีกรอบหนึ่งได้อยู่ก็ขึ้นไปแล้วก็ divergent พอดีแหละในทางเพียงสามสิบนาที เอ่อขึ้นไปแล้วสามสิบนาทีก็ divergent พอดีก็มีโอกาสที่จะลงต่ออ่ะมองว่ามองว่าเรา sell กันในโซนบนเพื่อทิ้งตัวลงมาหาโซนล่างโดยประมาณโอเคนั้นแผนวันนี้ง่ายมากวันนี้ หลุดตรงเนี้ยหลุดตรงเนี้ย สองศูนย์ศูนย์สองจุดห้า มองลง แนวต้านก็คือวันนี้แนวที่เราจะเล่น sell คือสองศูนย์เดี๋ยวขอวัดตรงนี้ก่อน หนึ่งเก้าเก้าหกจุดศูนย์แปด นี่โล หนึ่งเก้าแปดเก้าจุดหกสอง อ่ะโอเค แนวแนวต้านของวันนี้ก็คือ สองศูนย์ศูนย์หกจุดห้าสาม ตรงนี้เลยจนถึง สองศูนย์ศูนย์เก้าจุดห้าสาม สองศูนย์ศูนย์หกจนถึง สองศูนย์ สองศูนย์ศูนย์เก้าจุดห้าสาม แนว stop แนว stop ก็คือแนวหัว พี พี ซ้ายเมื่อกี้ที่บอกว่าสองศูนย์หนึ่งหกใช่ไหมเออเราใช้ตรงนั้นแหละ สองศูนย์หนึ่งหกก็เป็น อ่าสอง สองเขาเรียกสองอะไรวะสองศูนย์หนึ่งหกก็เป็นโอ้โหเป็นสุดซอยพอดีนะแล้วเราใช้ตรงหัว พี พี ตรงนี้แหละ อันนี้คือแนว stop กรณีที่ เขาเด้งขึ้นมาอาจใช้เป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันสองศูนย์หนึ่งเจ็ด อ่าเป็นแนว stop กรณีว่ามันขึ้นมาแรงจนถึงตรงนี้เนาะแต่ว่าต้องดูด้วยนะว่าบางทีเขาขึ้นมาแต่ว่าเขายืนไม่ได้เนาะแบบขึ้นไปชนแตะปุ๊บแม่งแล้วก็ร่วง อ่ะส่วนแนวรับวันนี้ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาก็คืออ่ามองลงนะมองลงมาหาโซนไหนส่วนตัวมองหาหัว พี พี ซ้ายมือที่เป็น low ตรงนี้นี่ที่เป็น low นี้คือแท่งเขียวยาวตรงนี้มันมีการเคลียร์ลงมาแล้วรอบนึงเพราะฉะนั้นลงรอบหน้าเนี่ยไม่น่ารอดอ่ะผมใช้ตรงนี้เลย อ่าหนึ่งเก้าเก้าหกจุดศูนย์แปด หนึ่งเก้าเก้าหกจุดศูนย์แปดเมื่อวานเล่นกันสิบแปดเหรียญนะเออ วันนี้วันนี้วันนี้ยังไม่เท่าไหร่เนาะ หนึ่งเก้าเก้าสามจุดศูนย์แปดโอเคกรอบประมาณนี้ range range วันนี้ก็คือมองแถวแถวสักสิบสามถึงสิบห้าเหรียญนะอ่านี่พอดีโอเค นี่ตามนี้เลยจุด stop กรณีที่เราเล่นฝั่ง buy เพราะว่าตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมัน อาร์ เอส ไอ มัน overbought ใช่ไหมไม่ผ่าน high เพราะฉะนั้นเราจะต้องเจออะไรฮะเจอการย่อลงมา oversold หนึ่งเที่ยว นั่นแหละเราจะเจอการย่อลงมา oversold หนึ่งเที่ยวง่ายมากเลยคืออะไรคนที่จะคนที่จะรอ buy ก็คือ นี่ วาง alert ไว้ที่ sto หนึ่ง sto oversold แค่นี้ นี่ตึ๊ก เนี่ย แค่นี้เองเนี่ยปึ๊บแล้วก็พอมันดีดขึ้นมาก็ค่อยมาดูกราฟอ่า มีจังหวะสองจังหวะก็คือเด้งขึ้นมาตรงนี้เรา sell กับจังหวะหลุด over หลุดตรงนี้ลงมาเราก็ follow sell ตามลงมาเพื่อลงมาหา target โซนล่างเนี่ยวิธีเล่นง่ายมากโอเคจุด stop ฝั่ง buy ก็คือตรงไหนก็คือ low ของแท่งเขียวยาวตรงนี้เนี่ย low แท่งเขียวยาวนี้ประมาณหนึ่งเก้าแปดเจ็ดตรงนี้เนาะ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดจุดห้าหนึ่ง นี่หนึ่งเก้าแปดเจ็ดจุดห้าหนึ่ง โอเคอ่ะแผนวันนี้ประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวเราไปตัวอักษรให้แป๊บนึง สรุปแผนเนาะ <coughs> สรุปแผนของ ตัวทองคำวันนี้ก็คือเราจะเล่น sell กันในโซนตรงนี้เนาะซึ่งเป็นแนวต้านสาม cluster ตรงนี้เนาะปึ้งแล้วก็มองลงมาหาโซนล่างหรือถ้ามันไม่ขึ้นมาแล้วเนาะตรงนี้เราหาจังหวะ follow sell คือตรงนี้เนาะตรงที่หลุดจุดหมุนของราคาที่ สองศูนย์ศูนย์สองจุดห้า หลุดตรงนี้ลงมาก็คือมองลงลงไปหาอะไรฮะลงไปหาแนวรับโซนล่างให้เช็คอะไรฮะเช็คสัญญาณ เอช วัน หนึ่ง Sto oversold เนาะถ้าลงมาจน oversold แล้วก็ ดูดู ดูการฟอร์มตัวของเขาเนาะเพื่อเพื่อจะเล่นฝั่ง buy ขึ้นไปต่ออีกทีนึงแผนนี้ก็คือ cover วันนี้ทั้งวันแล้วแหละคิดว่าโอเคอ่ะประมาณนี้ฮะส่วนตัว future ตามแผนเลย เห็นไหม เนี่ยย่อลงมาของสิบห้านาทีแม่งตามแผนเลยเนี่ยย่อลงมาของสิบห้านาทีตามแผนก็ นี่สิบห้านาทีนะเล่นจนเลยฮะเล่นจน oversold แล้วเดี๋ยวดูนะจังหวะเดี๋ยวอาจจะไปรอรอบบ่ายก็ได้รอเล่นรอบบ่ายเพื่อเล่นเล่นฝั่ง L ขึ้นไปโดยโดยเราใช้ low ตรงแถวๆโซนตรงนี้เป็นแนว stop loss ตรงนี้เนาะประมาณสักแปดสามสี่เนี่ย ยังไงตรงนี้ก็ยังเป็นการย่อยก low ถูกไหมยังเป็นการย่อยก low ไม่หลุดตรงนี้ยังเป็นสัญญาณของ hidden ที่มีโอกาสจะขึ้นต่อแต่ให้ระมัดระวังว่าการขึ้นต่อชุดนี้ถ้ามันหลุดถ้ามันหลุด low ตรงนี้ลงมาให้ระมัดระวังตรงนี้เป็นการเล่นเป็น exhaustion gap เนาะเหมือนเหมือนตรงนี้เนี่ยที่มันเปิดกระโดดปุ๊บแล้วก็ มาเป็น gap ที่อ่อนแรงอย่างนี้เนาะเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างอย่างชุดนี้เปิดกระโดดข้ามแล้วก็ลงไหลปิดปิด gap เสร็จแล้วก็ปึ้งลงเลยเนี่ยเหมือนกันปึ๊กปึ๊กเนี่ยถ้าไม่ผ่านตรงนี้ก็คือลงเลยนะตอน มองลงเพื่อเพื่อเล่นเล่นเล่นขาเด้งแล้วกันเนาะโดยประมาณโอเคทั้ง TFEX ทั้งตัวทองคำประมาณนี้ฮะ